พาไปดูเรื่องของปีเตอร์กันหน่อยนะครับ คุณปีเตอร์อายุ 55 ที่บินมาเที่ยวบ้านเรา 5-6 ปีติดๆกันที่อุดรธานี แล้วก็มาช่วยทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นตู้โทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นร้านรวงหรือว่าถนนต่างๆ ตอนนี้วันนี้ที่ผ่านมาเขาบินกลับเยอรมันแล้วนะครับ แล้วก็มีพนักงานโรงแรมที่เขาไปพักเนี่ยก็ออกมาส่งเขาอย่างอบอุ่นเลยทีเดียว
ใช่ค่ะแล้วก็ชื่นชมเขาด้วยว่าที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรนะคะ
นะครับ ใช่ ครับนี่ครับคุณปีเตอร์นะครับซึ่งอายุ 55 เป็นชาวเบอร์ลินเยอรมนีนะครับเขาเก็บกระเป๋าแล้วเดินทางกลับประเทศของเขาไปทำงานต่อนะครับคือพนักงานของโรงแรมเนี่ยมาชื่นชมมาพูดคุยมาขอถ่ายรูปกันเยอะพอสมควร อย่างคุณพิมพ์ใจนะครับซึ่งเป็นพนักงานเคาน์เตอร์ของโรงแรมก็เล่าให้ฟังบอกว่าคือคุณปีเตอร์แกเป็นคนน่ารักนะแต่อาจจะเงียบๆสักหน่อยถ้าไม่รู้จักไม่รู้จักก็อาจจะไม่ได้ค่อยพูดคุยสักเท่าไหร่นักนะครับ
ค่ะ เก็บเนื้อเก็บตัว แต่ว่าคุณปีเตอร์เนี่ยนะคะก็ชอบทำความสะอาดอย่างที่บอกว่าเห็นกันอยู่สม่ำเสมอเลยนะคะแล้วคุณปีเตอร์ก็เลยบอกกับผู้สื่อข่าวว่าทำแบบนี้ทำความสะอาดที่เยอรมันถือเป็นเรื่องธรรมดานะขอบคุณคนไทยค่ะที่ชื่นชมแล้วก็บอกว่าอุดรธานีเนี่ยที่ชอบมามากๆเพราะว่าที่นี่ไม่ใช่เมืองใหญ่ไม่วุ่นวายเหมือนกรุงเทพแถมผู้คนยังมีอัธยาศัยใจดียิ้มแย้มด้วยบอกด้วยนะคะว่าอยากจะพูดภาษาไทยได้แต่ว่าตอนนี้พูดได้นิดหน่อยนะคะ
อืม อืม ครับ
อาหารที่ชอบคืออะไรคะข้าวผัดไก่แล้วก็อาหารที่ไม่เผ็ดมาก
ส่วนนี้ครับตัวแทนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของอุดรธานีก็มาเหมือนกับมามอบของขวัญนะครับมาชื่นชมยินดีในความมีน้ำใจของคุณปีเตอร์มอบผ้าพันคอมีขิดให้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะเป็นการขอบคุณสำหรับคุณปีเตอร์ที่สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับคนไทยในอีกรูปแบบหนึ่งด้วย
ค่ะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องที่มีวิพากษ์วิจารณ์กันเพิ่มเติมมาด้วยนะคะเมื่อวานนี้ขณะที่นายปีเตอร์เขากำลังทำความสะอาดอยู่ที่ริมถนนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่อุดรก็ขอเข้ามาตรวจพาสปอร์ตของคุณปีเตอร์ค่ะโดยบอกว่านายสั่งให้มาตรวจเพราะกลัวว่าจะเป็นคนต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
อืม อืม
ซึ่งนายปีเตอร์ก็ให้ตรวจตามปกตินะคะแต่ว่าก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะว่าแหมตำรวจไม่น่าทำแบบนี้เลยนะเพราะว่า
ครับ <laughs>
คุณปีเตอร์เองเขาก็มีน้ำใจน่าจะให้เกียรติเขามากกว่านี้ค่ะ
อ่า ยังไงก็กลับไปแล้วคุณปีเตอร์ก็ขอให้กลับมาเที่ยวบ้านเราที่อุดรธานีเหมือนเดิมนะครับคนที่อุดรผมมั่นใจว่าเขาเต็มใจและยินดีต้อนรับอย่างมาก
ค่ะ
ปีหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ